วันศุกร์นะคะ
โอ้ ยวันศุกร์วันของเราสองคน เดี๋ยวต้องหยิบดีๆ
ใช่ค่ะ <laughs> แล้วก็คุณนายด้วยนะคะตอนนี้ที่ฟังอยู่
ค่ะ ดวงที่ดูอยู่นี่ก็คือเดือนหน้าเดือนพฤศจิกายน แล้วบอกว่าเป็นการแรนดอมโดยรวมโดยเฉลี่ยไม่ได้เฉพาะเจาะจงใคร แต่ถ้าใครอยากดูเฉพาะเจาะจงส่งคำถามมาได้นะคะ
ค่ะ SMS ค่ะ 4642103 หรือว่าโทรศัพท์ที่เราจะรับในชั่วโมงที่ 2 1148730 หรือว่าทางด้อมคนลูกทุ่งนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงทาง Facebook Live คนลูกทุ่ง Live ในตอนนี้เลยค่ะ
การงานการเงินความรักมาดูเลยค่ะ การงานนะคะ ถ้าตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะมีดวงในการที่แบบงานนั้นมีคนบอกจะให้คุณทำงานนี้จะบอกให้คุณทำแล้วมาไม่ถึงสักทีบอกเลยว่า your turn เดือนหน้าค่ะ งานที่คุณรอคอยอยู่จะมีมากขึ้นนะคะ งานที่รออยู่หรืองานใหม่ๆจะมาค่ะ ส่วนการเงินนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคทางด้านการเงินกำลังจะหยุดลงแล้ว อุ้ยคนวันศุกร์ดีมากเลย การเงินกำลังมา
อืม
ความรักขึ้นพระพิฆเนศ
สาธุ
นั่นหมายถึงอะไร พระพิฆเนศคือเทพแห่งความสำเร็จ บางทีความรักไม่ได้เป็นเรื่องราวของหญิงสาวอย่างเดียวค่ะนะคะ ไม่ว่าคุณรักใครคุณชอบใคร คนคนนั้นก็จะดีกับคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะ รู้สึกดีทั้งนั้นเลยนะ
เรา จริงไหม
วันศุกร์เนี่ย
<laughs> เรามาดูวิธีเสริมดวงของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ
ค่ะ
เสริมดวงคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ นี่เลย พระนรสิงห์ค่ะ พระนรสิงห์คือใครพระนรสิงห์นะคะ
อืม
ท่านก็จะเป็นกึ่งคนนะคะ กึ่งสิงห์
ค่ะ
ท่านจะช่วยกำจัดนะคะ สิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวเรา ฉะนั้นศัตรูหมู่พานที่จะเข้ามาหาคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ท่านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทพผู้หญิงคอยคุ้มกันอยู่ค่ะ
อื ม